เพราะพวกอบายภูมิมันก็มีแต่ความทุกข์ความเศร้าหมองถูกไหม อย่างสัตว์นรกเนี่ยมันก็มีแต่ความโกรธ อืม โกรธพยาบาทอาฆาตจองเวรนี่คือสัตว์นรกอยู่แล้ว ก็มองแค่นี้แหละอารมณ์เราเป็นยังไงเราอยู่กับอะไรอยู่ ในหัวใจของเราเรากำลังทำหน้าที่อะไรอยู่ จิตมันดวงนั้นมันมันเสวย วิหารธรรมเขาเรียกวิหารธรรม อย่างถ้าเป็นพรหมก็พรหมวิหารเห็นไหม ถ้าเป็นเทพก็เทพวิหารเนี่ยเนี่ยมันมีหน้าที่ของเทพอยู่คือความดี ประคองความดีอยู่กับจิตของเขาอ่ะ เขาละอายและเกรงกลัวต่อบาปนี่นี่คือหน้าที่ของ เขาว่าธรรมของ เทพ มองเห็นไหมตรงเนี้ย เราจะอยู่ตรงนี้ ดูมันแค่นี้แหละตอนนี้จิตเราเป็นอะไร ตายไปก็อย่างนั้นแหละ เพียงแต่ ทุนมันมากน้อยแค่ไหนทีเนี้ย อืม ถ้าถ้าสมมติเราทำบุญตลอดเนี่ย ในชีวิตของเราทำบุญตลอดเนี่ย แต่เวลาเราตายไปกลับไปนึกถึงสัตว์เดรัจฉานนึกถึงอะไรเงี้ย มองมองออกไหมตอนตายอ่ะเป็นห่วงอ่ะ เป็นห่วงหมาห่วงแมวอ่ะ เข้าใจห่วงหมาห่วงแมวไหม โอ้ยมันจะอยู่ยังไงนี่โอ้ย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 เนี่ยอ่า พอมันตั้งท้องก็แป๊บอยู่นั่นแหละ อืมอยู่ในท้องแมวท้องหมาแหละ มองออกไหมเนี่ย เพราะเราห่วงมัน อืม แต่ไปสักพักนึงเนี่ย เราทำบุญมาก อืมมันอาจจะแท้งก็ได้ เข้าใจป่ะล่ะ มันอาจจะปิ้ว ตายล่ะตายในท้อง มันแท้งอ่ะ เออมันอาจจะ แค่แค่ชั่วคราว เพราะทุนในทุนบาปเราไม่มีทุนความหลงเราไม่มีมันอาจจะมีสติหรือได้ปั๊บแล้วทีเนี้ย มองมองเห็นไหม เพราะเราอยู่กับความดีมาตลอดอ่ะ ทุนเราทุนเราอยู่บนสวรรค์น่ะ ก็ว่าที่พึ่งของเราไปอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว เพราะเราทำบุญถูกไหม บุญมันขึ้นสวรรค์บาปมันลงนรกเออแค่นั้นแหละมองอย่างเนี้ย เออ ที่พึ่งที่อาศัยของเราเนี่ย นี่ เหมือน เขาจับเราติดคุกเนี่ยเราไม่มีคดี ไม่มีคดีก็คือไม่มีที่พึ่งที่จะอยู่ในนรกนั่นแหละเอ้ยอยู่ในในคุกนั่นแหละ เขาเข้าใจว่าที่พึ่งไหม <laughs> มันไม่มีคดี เขาก็ต้องปล่อยเรา เข้าใจตรงนี้ไหม เออ เหมือน เราทำบาปมาตลอด เขาบอกให้นึกถึงพระเจ้านึกอ้าวตอนตอนไม่สบายก็นึกถึงนึกถึง อืมพอตายปุ๊บก็เออขึ้นสวรรค์นั่นแหละ แต่ทีนี้ทุนไม่มีไง บุญมันไม่มี ไปอยู่ที่นั่นไม่ได้ มันก็เหมือนบั้งไฟเฮ้ย เคยเห็นพลุไหมล่ะ เห็นแต่ไรไหมล่ะจิ๊ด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 ขึ้นไป เพราะที่พึ่งไม่มีเผ่าพันธุ์ไม่มี มรดกไม่มี เข้าใจว่าไม่ได้สร้างกรรมดีเอาไว้ไง ไม่ได้สร้างบุญเอาไว้ จะไปอยู่ยังไงล่ะ เออมันไม่มีที่ ไปหาแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็ไม่มีของ ไม่มีเลยไม่มีสมบัติตัวเองสักชิ้นหนึ่ง <laughs> มองออกไหมตรงเนี้ย อืมแต่ถ้าเรายังเคยทำบุญอยู่มั่งอ๋อฉันอยู่ชั้นนี้ มันก็จะไปตามชั้นที่เราเคยทำบุญ สร้างบุญเอาไว้ นั่นแหละเขาเรียกมรดกเราที่พึ่งที่อาศัยของเรา แล้วเผ่าพันธุ์เรามันก็จะไปอยู่ร่วมกันอย่างนั้นแหละเพราะมันคิดเหมือนกันศีลเหมือนกัน มันต้องเสมอกันด้วยนะ ใกล้เคียงกันนะมันถึงจะอยู่ร่วมกันได้ เพราะสวรรค์ก็ต้องสิบหกชั้นถูกไหม มองออกไหมเนี่ย แต่ละชั้นมันก็ ทุนต่างกันมรดกต่างกันที่พึ่งที่อาศัยต่างกันเผ่าพันธุ์ที่ต่างกัน เพราะมันทำบุญที่ต่างกัน เออศีลมันละเอียด กว่ากัน อืม เขาเข้าใจจุดไหมเนี่ย เออ มันไม่ได้อยู่นั่นเด้แต่ละชั้นนั่นไม่ใช่ว่าไปอยู่สวรรค์ปุ๊บมันจะแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย อืม ไม่ใช่ว่าโห จะ คือบางที่เนี่ยมันใช้ นึกก็อิ่มแล้วอะไรเงี้ยบางที่ก็ต้องมีคนอย่างเงี้ย คือมันมันที่พึ่งมันจะต่างกัน บางที่ก็มีคนปฏิบัติอะไรเงี้ย เข้าใจไหมเนาะนอนนอนนี่ คือบุญมันต่างกัน การสร้างบุญมันต่างพวกเราเห็นไหมบางคนก็ให้ทานบางคนรักษาศีลบางคนทำความดีแต่ละเรื่องมันก็ต่างกัน เข้าใจนะตรงนี้นะ เออทุนที่ต่างกันมันย่อมอยู่ชั้นที่ต่างกัน นี่แต่คือความดีนั่นแหละอยู่บนสวรรค์น่ะแต่มันเป็นชั้นชั้น ชั้นที่ต่างกันเห็นไหมแม่ธรณีแม่ แม่โพสพอะไรต่างๆหรือว่า ลูกเทวาอย่างเงี้ย เขาก็ต้อง ทำต่างกัน ถ้าลูกเทวาเขาก็ต้องดูแลผืนป่าใช่ไหม เอออย่างนั้นแหละ เนี่ยเหมือนเนี่ย พวกเราเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นเทวดาเฝ้าวิหารอย่างเงี้ย เออมันก็จะต่างกันกับ ข้างบนอีก เข้าใจจุดไหม เออเพราะพวกเราต้องคอยอนุโมทนาบุญกับคนที่เข้ามาเรื่อยๆอืมอย่างที่อื่นเขาไปทำหน้าที่ที่เฉียดพรหมใกล้พรหมอย่างอย่างองค์อมรินทร์เขาทำหน้าที่ของเขาก็เขาก็มีบารมีเพราะว่าเขาพาคนสร้าง อ่าคือนั่นเขาเป็นผู้นำ เขาเข้าใจผู้นำไหมล่ะ เออ พาทำบุญทำทานพาทำก่อสร้างทำนู่นทำนี่ ทำถนนหนทางทำศาลาทำบ่อน้ำทำสวนดอกไม้อย่างเงี้ย เออ คือพาเขาทำ เขาเรียกเป็นผู้นำ ในการสร้างกุศล จัดพระป่าจากกฐินเนี่ยไอ้พวกนี้ผู้นำ มองมองออกไหมเออ ไอ้พวกนี้เขาก็จะเป็นระดับของหัวหน้า เนี่ยที่จะคอยดูแล มองมองเข้าใจนั้นเนี่ยมันต่างกัน อืมเนี่ยเราก็เรียกว่าบุญมันต่างกันทุนมันก็เลยต่างกัน นะชั้นมันก็เลยต่างกัน พรหมก็เหมือนกัน พรหมก็ตั้งยี่สิบชั้นถูกไหม อืมก็ต่างกันอีก นะแต่ละชั้นนะถึงอรูปพรหม นะทีนี้ ระดับของพระอริยะนี่ ไม่ได้ต่างกัน ระดับของพระอริยะคือ สว่างสงบเพราะมันไม่มีอะไร เข้าใจไม่มีอะไรมันว่างมันเลยไม่มีความแตกต่าง ตรัสรู้ก็อันเดียวกันทุกอย่างมันเป็นอันเดียวกัน เออเพียงแต่พระเจ้านี่คือความสว่างที่ต่างกันที่เป็น คือ คือถ้าถ้าเป็นพระอริยะนี่เขาจะเคารพกันเองอ่ะ ถามว่าทุกอย่างเหมือนกันไหมมันเหมือนกันคือมันว่าง มันว่างแต่การเคารพ การอ่อมน้อมที่นั่นคือ เหมือนเราเจอพระเจ้าเราต้องกราบไหว้ถึงถึงถึงเราไปอยู่ที่เดียวอะไรเงี้ย เขาเข้าใจจุดไหมล่ะ มันเป็นการเคารพเพราะที่นั่นมัน มันเป็นเหมือนชั้นเดียวกันหมดเลยแบบอยู่รวมเงี้ย ไม่เหมือนพวกพยาบาลเด้ ไม่เหมือนพวกเทพเด้ อันนี้คือเป็นสัตว์โลกอยู่มองออกไหม ความเป็นสัตว์โลกนี่พวกพยาบาลนี่เขาฐานของเขามันจะ มีใหญ่แค่เดียว เออนอกนั้นก็จะคือผู้ตามหมด เนี่ย แต่แต่ความเป็นพุทธะนี่ เหมือนกันหมดเลย เออคือจะยกทั้งแผงขึ้นไปเงี้ยอย่างเนี้ยที่ที่พ่อพยายามบอกพวกเราเสมอนะพ่อได้ยังไงพวกเราก็ได้แบบเดียวกัน นะ ไม่ใช่พ่อได้แล้วพวกเราก็ ไม่ได้อะไรไม่ใช่ดิ นี่คือแนวหลักของพุทธะคือ เรามีเหมือนกันทำเหมือนกันเนี่ยมันก็จะได้เหมือนกันหมดอ่ะ เนี่ย เพราะเรามีพลังงานที่คล้ายๆกันเรื่องฟอกลมเหมือนกัน เข้าใจฟอกลมไหมล่ะ เออสามโลกเปิดเหมือนกันหุ่นยนต์มันก็จะเป็นคล้ายๆกันอีก นี่แหละก็เรียกว่าได้เหมือนกัน อืม นี่คือลักษณะทำทำที่พ่อพาพวกเราทำนี่ พ่อไม่ได้ว่าพ่อต้องยิ่งใหญ่ไม่ใช่ ไปถึงสุดท้ายมันแล้วมันไม่มีอะไรใหญ่ ไม่มีอะไรใครเก่งไม่มีอะไร นะ มันไม่ได้อวดดีอวดเด่นอวดดัง เพราะความว่างมันไม่มีอะไรจะอวด มองออกไหมเนี่ย เออมีแต่หน้าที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 ่ทำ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 เสร็จก็จบจบกิจจบกรรมจบกิจจบกรรมพอแล้ว อืม ไม่ต้องไปรื้อฟื้นไม่ต้องอะไรมันทั้งสิ้น อืม เห็นไหมวันวันก็หมดไปแล้ว ไร้อนาคตไร้อดีต อืม เพราะเราเป็นบุคคลไร้ไร้อนาคต เข้าใจคนไร้อนาคตไหม พุทธะคือคนไร้อนาคตไม่มีอนาคต ปัจจุบันเนี่ยตายเมื่อไหร่ก็ได้ ความเป็นพุทธะนะ มองเห็นไหม เออแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาต้องมีวางแผนอนาคตใช่ไหม ต้องมีอนาคตใช่ป่ะ เออเพราะมันเหมือนต้องมาเกิดอีกอะ เออเหมือนถ้ายังไม่รู้นิพพานก็ต้องสร้างเมืองนิพพานอีกอะอย่างเงี้ย เขาเข้าใจสร้างไหมล่ะ เออต้องดิ้นรนต้องสร้างเพื่อเมืองนิพพานอย่างเงี้ย นั่นคือไม่รู้ ที่จริงแล้วมันไม่ได้สร้างอะไรขอทำความดีจิตของเราดีดีดีแล้วก็ดูดูดูของเราดี จิตเราดีดีสักอย่างนี่ก็สลัดออกสลัดออกสลัดออก ไม่มีของเขาไม่มีของเราไม่มีอะไรทำเพื่อมหาชน นั่นเป็นเรื่องของปรมัตถ์เนี่ยตรงเนี้ย ทานก็ปรมัตถ์ศีลก็ปรมัตถ์ อืม มองเห็นไหม เออนี่เออเออ อย่างเงี้ย ดีก็ปรมัตถ์ คือดีไม่เข้าตัว อืม เข้าใจอ่ะ แล้วไม่เบียดเบียนใครอ่ะ มองเห็นไหมตอนนี้เข้าใจนะ เราจะไปเบียดเบียนคนนะกันเออ พยายามอย่าเบียดเบียนใคร อืมอืม ก็มีแต่ให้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 หัวใจเราก็เบิกบานเห็นไหมทำงานพวกเราทำงานเห็นไหมมันสนุก ถ้าเราคิดทำงานเอาเมื่อไหร่มันทุกข์ทันทีเลย ห่อเหี่ยวทันทีอ่ะ เออถ้าคิดให้เราใจมันเบิกบานทันที ใจเราให้มันก็จบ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 ไม่ต้องมีกังวลเรื่องอะไรอีก ถึงบอกว่าสายพุทธะนี่ สบายมากนะ มีแต่ความสงบมีแต่ความเย็นสุขภาพก็ดีร่างกายก็แข็งแรง เพราะเราเป็นผู้ให้ถูกไหม บุญก็เลยเยอะขึ้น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 ยิ่งบุญมากเท่าไหร่มันยิ่งสลัดออกสลัดออกสลัดออกมันก็ยิ่งได้ เออก็เหมือนว่ายิ่งออกมันยิ่งไหลเข้ามายิ่งออกยิ่งไหลเข้ามายิ่งออกยิ่งไหลเข้ามา เขาเข้าใจเราวิทย์บ่อไหมล่ะปึ๊บมันก็ไหลเข้ามาแล้วมันก็ตักอย่างเดียวตักอย่างเดียวตักอย่างเดียว เออจะไหลมาแทนที่เอง อืมนะ มองเห็นได้ตรงนี้แล้ว เพียงแต่รู้อย่างเดียวรู้ตื่นเบิกบานรู้ตื่นเบิกบานเนี่ยเป็นพุทธะนี่รู้ตื่นเบิกบานอย่างเดียว อืม ไม่ต้องไปอยากรู้อยากดูอยากเห็นอยากเป็นอะไรความอยากตัดทิ้งไปเลย อืมเพราะมันเป็นแค่นั้นเอง อืมไอ้ที่ ไอ้ที่ไม่อยากให้อยู่ก็อย่านั่น แม้แต่มิตรศัตรูก็ช่างหัวมัน มองเห็นไหม เออ ไม่ใช่ผลักไสสิ่งที่เราไม่ชอบใจก็ผลักไสมันไม่ใช่ อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็ไปของมันเอง มองมองเข้าใจนะตอนนี้ถ้าถ้าเราแผ่เมตตามากๆอัศจรรย์มากเด้ คนถึงทำร้ายเรานี่ก็ทำร้ายเราไม่ได้ อืม ถ้าเรามีมหาเมตตาจริงๆนะ เขาจะทำร้ายเราไม่ได้เลย เออแล้วเขาจะไปของเขาเอง คือมันหมดหมดวาระกรรมต่อกันมันก็ไป นะไปเองด้วยอัตโนมัติหมด เนี่ยคืออำนาจแห่งธรรมอำนาจแห่งกรรมที่เราทำ ขอให้เรามีเมตตาเถอะทุกอย่างมันจะ จาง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 ไปหมดเลย นะให้มั่นใจในธรรมที่พวกเราทำนั่นแหละ ความดีที่พวกเราก่อไว้ นะความดีก็จะคุ้มครองเราหมดเลย เข้าใจจุดนะ นั่นแหละพระธรรมจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม พระธรรมคือความดี คนประพฤติความดีความดีคุ้มครองเข้าใจยัง อืม อ่ะเดี๋ยวทำวัดนั้นมันจะเด็ก